สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BEVER No Way นะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ วันนี้จะมีความสนุกรูปแบบไหนมาส่งไปรับฟังกันได้เลยค่ะ เสียงฝนเทลงมาไม่ขาดสายกลิ่นดินเปียกชื้นผสมกับกลิ่นน้ำมันเก่าและกลิ่นสนิมจากแผ่นเหล็กที่ผุกร่อนจนแทบรับน้ำหนักไม่ไหวเสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีเก่าๆดังต่อเนื่องไม่ต่างจากจังหวะหัวใจของใครบางคนที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด โกดังร้างย่านตะวันออกของเมืองหลวงไม่มีแม้แต่แสงไฟจากถนนใหญ่จะเล็ดลอดเข้าไปถึงมีเพียงแสงนีออนสีขาวกระพริบพร่าจากหลอดไฟเสื่อมสภาพที่ติดอยู่ริมกำแพงพอจะให้เห็นรูปร่างลางๆของชายคนหนึ่งในชุดดำสนิทเขายืนพิงเสาเหล็กสนิมสูบบุหรี่ด้วยท่าทางเฉยชาเหมือนคนที่คุ้นชินกับความเปลี่ยวเหงา เปลวไฟจากไฟแช็กสะท้อนดวงตาคมใต้ปอยผมเปียกชื้นของเขาเป็นแววตาที่ดูทั้งเย็นชาและว่างเปล่าราวกับไม่มีสิ่งใดในโลกนี้มีค่าพอจะดึงความรู้สึกของเขาให้ไหวเอน เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นใกล้เข้ามาในความมืดก่อนจะมีชายวัยกลางคนในชุดสูทสวมเสื้อกันฝนยาวสีเข้มก้าวเข้ามาเขาถือกระเป๋าเอกสารสีดำไว้แน่นเดินตรงมาหาชายในชุดดำ เรภารกิจใหม่เสียงพูดของเขาไม่ดังนักแต่ชัดเจนและมั่นคงพอจะฝ่าเสียงฝนมาได้ เรขยับศีรษะเพียงเล็กน้อยไม่หันหน้ามาเต็มๆแต่พอจะให้คนตรงหน้ารู้ว่าเขากำลังฟังอยู่ควันบุหรี่ถูกพ่นออกมาเป็นเส้นบางก่อนจะจางหายไปในอากาศชื้น งานด่วนจบภายในเจ็ดวันได้ครึ่งราคาค่าหัวเพิ่มอีกสองเท่า เรไม่แสดงความตื่นเต้นหรือแปลกใจใดๆเขาเพียงใช้ปลายนิ้วเขี่ยก้นบุหรี่ลงบนพื้นเปียกอย่างเฉื่อยชาแล้วค่อยๆขยี้มันด้วยปลายรองเท้าหนังสีดำ ชื่อเป้าหมายรายละเอียด ชายในชุดสูทไม่พูดอะไรอีกเขาวางกระเป๋าลงบนลังไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่ตรงนั้นเปิดมันออกเผยให้เห็นเอกสารจำนวนหนึ่งกับแฟ้มสีดำที่ดูหนากว่าปกติ ข้อมูลครบถ้วนมีรูปรายละเอียดการเดินทางรหัสผ่านและแผนที่ที่อยู่ของเป้าหมาย เขาเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเมื่อเดือนก่อนข้อมูลบอกว่าเขาเคยเป็นอดีตนักกฎหมายแต่ตอนนี้กลายเป็นหนึ่งในผู้บริหารสายสีเทาของกลุ่มทุนโทซากะ เรหยิบแฟ้มขึ้นมาช้าๆนิ้วเรียวเปิดแฟ้มทีละหน้าดวงตาคมเล่อ่านข้อมูลอย่างใจเย็นไม่มีอาการลังเลหรือประมาทใดๆเขาหยุดสายตาอยู่ที่ภาพถ่ายของชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดสูท ชื่ออาคิระ โทซากะ เขาอ่านออกเสียงเบาๆเหมือนอ่านชื่อของเป้าหมายทั่วไปอีกคนหนึ่งชื่อที่ยังไม่ก่อให้เกิดความเคลื่อนไหวในจิตใจใดๆหรืออย่างน้อยเขาคิดว่าเป็นเช่นนั้น จะเริ่มงานคืนนี้เลยไหมชายชุดสูทเอ่ยถาม เรหลุบตาลงปิดแฟ้มอย่างเงียบๆก่อนจะตอบเสียงเรียบ คืนนี้จะไปสำรวจพื้นที่ก่อน เขาหยิบกระเป๋าเอกสารขึ้นแล้วหันหลังให้เดินออกจากโกดังช้าๆโดยไม่หันกลับมามองเลยแม้แต่น้อยทิ้งเพียงเงาดำที่ค่อยๆกลืนหายไปกับม่านฝน โดยที่ไม่รู้เลยว่าชื่อที่เขาเพิ่งอ่านออกมาเมื่อครู่นั้นจะเปลี่ยนทุกอย่างที่เขาเคยเป็นและพังทลายกำแพงทั้งหมดที่เขาเคยสร้างขึ้นด้วยมือของตัวเอง คอนโดหรูใจกลางเมืองเปิดม่านด้วยแสงไฟสีส้มอ่อนสลัวแสงจากตึกระฟ้าภายนอกไหลผ่านผ้าม่านบางเฉียบเข้าไปในห้องราวกับเงามืดที่ค่อยๆรุกล้ำเข้ามาโดยไม่มีใครห้ามละอองฝนที่กระทบกระจกหน้าต่างเป็นจังหวะรัวราวกับเสียงหัวใจที่เต้นกระหน่ำในนาทีที่เงียบเกินไปสำหรับค่ำคืนเช่นนี้ ห้องชุดชั้น สามสิบแปด เงียบราวสุสานแม้จะประดับตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์หรูหราสไตล์มินิมอลแต่อากาศกลับหนักอึ้งเรยืนพิงกรอบหน้าต่างบ่ากว้างและแผ่นหลังเปียกน้ำฝนเล็กน้อยจากตอนเดินทางกลับเขาไม่ได้ถอดเสื้อคลุมออกด้วยซ้ำแววตาเขาจ้องมองภาพเมืองที่ถูกห่าฝนบดบังราวกับกำลังมองหาบางอย่างที่ไม่แน่ใจว่ามีอยู่จริงหรือไม่ ปลายนิ้วเรียวเคาะกระจกเบาๆตามจังหวะฝนตกเสียงนั้นแผ่วจนแทบไม่ได้ยินแต่เหมือนเรกำลังใช้มันกลบเสียงในใจตัวเอง บนโต๊ะเตี้ยหน้าโซฟามีแฟ้มสีดำวางอยู่ข้างๆแก้ววิสกี้ที่เหลือเพียงครึ่งน้ำแข็งละลายช้าๆแสดงถึงระยะเวลาที่เจ้าของไม่ได้สนใจมันเลยเรเหลือบมองแฟ้มแค่แวบเดียวก่อนจะเบือนหน้าไปทางทีวี เขาทิ้งตัวนั่งลงบนโซฟาหนังสีเข้มอย่างเฉื่อยชายหยิบรีโมทขึ้นมาเปลี่ยนช่องทีวีทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจจะดูอะไรเลยแค่ต้องการเสียงกลบความเงียบในใจที่เริ่มแผ่เสียงดังขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้นเสียงผู้ประกาศข่าวจากช่องหนึ่งทำให้เขาชะงักนิ้วทันที อาคิระโทซากะกลับมาจากการประชุมในต่างประเทศและมีแผนจะปรับโครงสร้างองค์กรโทซากะกรุ๊ปใหม่ เสียงของผู้หญิงในจอทีวีฟังดูเป็นมืออาชีพทว่ากลับไม่สามารถกลบเสียงเต้นของหัวใจเขาได้เลยภาพบนจอแสดงให้เห็นชายหนุ่มในชุดสูทเข้ารูปก้าวออกจากรถยนต์สีดำเงาวาวท่ามกลางฝนโปรยปรายใบหน้าคมคายทรงผมเปียกชื้นนิดๆจากละอองฝนและรอยยิ้มบางๆที่แม้จะอยู่แค่เสี้ยววินาทีก็กลับตรึงสายตา เรนั่งนิ่งราวกับร่างกายหยุดเคลื่อนไหวลมหายใจติดขัดขณะจ้องภาพบนหน้าจอ จากนั้นเขาก็ลุกพรวดขึ้นอย่างไร้เหตุผลเดินตรงไปที่โต๊ะแล้วเปิดแฟ้มอีกครั้งด้วยมือที่เริ่มสั่นเพียงเล็กน้อย รูปถ่ายหน้าตรงของเป้าหมายปรากฏชัดเจนในแสงไฟสีนวลเส้นผมที่จัดทรงอย่างพิถีพิถันคิ้วที่ขมวดเพียงน้อยๆดวงตาสีน้ำตาลเข้มที่เขาจำได้แม่นยำทุกส่วน เสี้ยววินาทีนั้นดวงตาของเรเบิกกว้างหัวใจเหมือนถูกบีบแน่นจนแทบหายใจไม่ออก เป็นไปไม่ได้เขาพึมพำในลำคอเสียงแทบไม่หลุดออกจากริมฝีปาก เขาทรุดตัวลงนั่งที่ขอบเตียงช้าๆราวกับร่างกายหมดแรงจะยืนจ้องภาพถ่ายในมือเหมือนมันจะระเบิดออกทุกเมื่อ มันคือเขาจริงๆอาคิระคนที่เขาเคยรักคนที่เขาเคยปกป้องด้วยชีวิตคนที่เขาทิ้งไว้โดยไม่มีคำลาไม่แม้แต่จะหันกลับไปมอง ภาพความทรงจำค่อยๆไหลบ่าเข้ามาเหมือนน้ำในเขื่อนแตกเสียงหัวเราะในสนามบาสหลังเลิกเรียนกลิ่นแชมพูของอาคิระตอนนั่งเบียดกันในรถเมล์สีหน้าเศร้าของอีกฝ่ายตอนที่เขาหายไปโดยไม่อธิบายอะไรเลย เรกำมือแน่นกรามเขาขบจนขึ้นสัน ทำไมถึงต้องเป็นเขา เขาเงยหน้ามองกระจกที่อยู่ข้างเตียงใบหน้าของเขาสะท้อนอยู่ในนั้นหน้าตาเย็นชาเหมือนเดิมแต่ในดวงตามีบางอย่างเปลี่ยนไปมันสั่นไหวเหมือนเด็กที่หลงทางในความรู้สึกของตัวเอง เช้าวันต่อมาเมืองใหญ่ตื่นขึ้นพร้อมเสียงฝนที่ยังไม่จางหายแสงอาทิตย์พยายามทะลุกลุ่มเมฆสีเทาหนาแน่นแต่ไม่อาจส่องให้โลกสดใสขึ้นได้ท้องฟ้ามืดมัวราวกับใจของใครบางคนยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ผู้คนเดินเร่งรีบใต้ร่มหลากสีท่ามกลางเสียงรถยนต์เสียงฝีเท้าบนฟุตบาทและกลิ่นไอฝนที่ลอยคลุ้งไปทั่วบริเวณเสียงชีวิตดำเนินไปตามปกติโดยไม่สนใจ เลยว่า มีใครบางคนกำลังจมอยู่ในเงาของอดีต เรยืนอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามตึกสำนักงานโทซากรุ๊ปตึกสูงเสียดฟ้าที่ตั้งตระหง่านด้วยสถาปัตยกรรมกระจกทั้งหลังแสงอาทิตย์สะท้อนกับผิวตึกอย่างไร้อารมณ์ภายในคือโลกของอาคิระคนที่เรไม่คิดว่าจะได้พบหน้าอีกในชาตินี้ เขาสวมเสื้อฮู้ดสีเทาเข้มดึงหมวกคลุมศีรษะกางเกงยีนซีดและรองเท้าผ้าใบธรรมดาไม่เหลือเขาของนักฆ่าผู้ไร้เงาแม้แต่น้อยเขาเพียงแค่เป็นชายคนหนึ่งที่กำลังยืนลังเลอยู่ท่ามกลางสายฝนว่าจะก้าวข้ามเส้นแบ่งของหน้าที่และความรู้สึกหรือถอยกลับไปในเงามืดอีกครั้ง อย่าทำให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาพึมพำกับตัวเองเบาๆเสียงแทบจะจมหายไปในเสียงรถที่แล่นผ่านคำพูดที่เขาเคยย้ำกับตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ในตอนนี้มันกลับสั่นคลอน เวลาล่วงเลยถึงเที่ยงวันผู้คนในชุดทำงานทยอยเดินออกจากอาคารเพื่อหาอาหารกลางวันถนนด้านหน้าตึกเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยการเดินสวนกันความรีบเร่งและร่มที่เปิดวางเกะกะตลอดแนวฟุตบาท และในที่สุด เรมองเห็นเขา อาคิระในชุดเชิ้ตขาวพับแขนกับกางเกงสลักสีกรมท่าเดินออกมาพร้อมผู้ช่วยในชุดสูทสีดำร่มสายโปร่งอยู่ในมือของอาคิระเขากำลังหัวเราะบางๆกับประโยคสุดท้ายของบทสนทนารอยยิ้มที่ไม่ได้เปลี่ยนเลยแม้แต่น้อยนับจากวันสุดท้ายที่เรได้เห็น หัวใจของเรกระตุกวูบความรู้สึกบางอย่างพุ่งขึ้นมาจุกอยู่กลางอกเหมือนระเบิดที่ตั้งเวลาถูกต้อง เขายืนแน่นิ่งราวกับกลายเป็นหินปลายนิ้วกำแน่นอยู่ในกระเป๋าเสื้อคลุมทั้งที่ร่างกายต้องการจะถอยแต่สายตากลับจ้องไม่กระพริบ แล้วอาคิระหันหน้ามาสายตาเขากวาดผ่านผู้คนตรงหน้าเหมือนกำลังมองหาบางอย่างหรือบางคน และในชั่ววินาทีนั้นดวงตาทั้งคู่สบกัน เรรู้ทันทีว่าอีกฝ่ายจำเขาได้ดวงตานั้นนิ่งอยู่เพียงเสี้ยววินาทีแต่กลับสะกิดบาดแผลเก่าให้ปริแตก อาคิระชะงักไปนิดหนึ่งรอยยิ้มจางๆที่เคยมีเลือนหายไปก่อนเขาจะเบือนหน้าหนีทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เรรู้รู้ดีว่าอีกฝ่ายจำเขาได้แม้ผ่านมาหลายปีแม้โลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนดวงตาคู่นั้นยังคงจำกันได้เสมอ เรก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวลมหายใจติดขัดเหมือนมีบางอย่างกระแทกหน้าอกอย่างแรงความทรงจำหลั่งไหลเข้ามาเหมือนเขื่อนพัง ยามค่ำคืนในเมืองใหญ่ยังคงเปียกชื้นจากฝนที่ไม่เคยหยุดตกกลิ่นฝนผสมกลิ่นสนิมเก่าตลับอวนในอากาศสายลมเย็นพัดลอดเข้ามาตามรอยร้าวของผนังโกดังร้างแห่งเดิมที่ตั้งอยู่ในย่านตะวันออกของเมืองความชื้นแทรกซึมทุกซอกทุกมุมของโครงสร้างผุพังแสงนีออนกระพริบพร่าเป็นจังหวะที่ไม่แน่นอนราวกับลมหายใจของใครบางคนที่เริ่มสั่นคลอน เงาของชายในชุดสูทสีดำสนิทยืนพิงลังไม้ใบเดิมที่มีคราบน้ำฝนชุ่มจนเปียกกระเป๋าเอกสารสีดำยังวางอยู่ที่เดิมไม่มีอะไรเคลื่อนไหวจนกระทั่งเสียงฝีเท้าแผ่วเบาแทรกผ่านเสียงฝนเข้ามาใกล้เรื่อยๆเรปรากฏตัวจากความมืดใต้เงาโครงเหล็กเขาใส่เสื้อคลุมเดิมฮูดดึงปิดบังใบหน้าร่างสูงโปร่งเดินอย่างมั่นคงเข้ามาในโกดังแม้ฝ่าเท้าจะเปียกโชกเขาหยุดอยู่ห่างจากชายในชุดสูทประมาณสามก้าวดวงตาคมใต้เงาฮูดจ้องเขม็งไปยังอีกฝ่าย คิดว่าจะมาเมื่อไหร่ชายในชุดสูทพูดขึ้นโดยไม่หันมามองหน้าน้ำเสียงเรียบแต่เจือความกดดันหรือว่าเปลี่ยนใจ เรไม่ได้ตอบในทันทีเขายืนนิ่งปล่อยให้เสียงหยดน้ำที่ตกกระทบแผ่นเหล็กดังสะท้อนในความเงียบเสียงฝนเหมือนท่วงทำนองที่แฝงความเศร้าความลังเลและความสูญเสียเอาไว้ในทุกจังหวะ ยกเลิกภารกิจเขาพูดในที่สุดน้ำเสียงนั้นเรียบแต่เต็มไปด้วยแรงกดดันในอก ชายชุดสูทหันกลับมาอย่างช้าๆคิ้วขมวดมุ่นราวกับได้ยินสิ่งที่ไม่คาดคิดอะไรนะ ฉันจะไม่ทำภารกิจนี้ อีกฝ่ายหัวเราะในลำคอเล็กน้อยเสียงหัวเราะนั้นไม่ได้เบิกบานแต่เต็มไปด้วยความเย้ยหยันอย่าบอกนะว่ารู้จักเขา เรเบือนสายตาหลบชั่วครู่ริมฝีปากเม้มแน่นราวกับต่อสู้กับบางอย่างในใจก่อนจะค่อยๆสบตากลับไปด้วยแววตาที่มั่นคงจนแทบสะกดเวลาให้หยุดนิ่ง ฉันไม่ฆ่าคนที่ฉันเคยรัก คำพูดนั้นดังก้องในโกดังร้างเหมือนประกาศบางสิ่งที่เขาไม่เคยกล้าพูดมาก่อน ชายในชุดสูทนิ่งไปทันทีแววตาที่เคยเฉียบคมกลับกลายเป็นจับจ้องอย่างวิเคราะห์ใบหน้าไม่มีคำพูดใดแต่เต็มไปด้วยคำถาม นายรู้ไหมว่าคนที่จ้างวานภารกิจนี้คือใคร ฉันไม่สนเรตอบทันทีโดยไม่ลังเลแม้น้ำเสียงจะนิ่งแต่หัวใจภายในกลับปั่นป่วนอย่างรุนแรง นี่ไม่ใช่งานเล็กๆเรคนที่อยู่เบื้องหลังไม่ใช่คนธรรมดานายปฏิเสธครั้งนี้หมายถึงการประกาศตัวเป็นศัตรู งั้นก็บอกเขาไปว่าให้หาคนอื่น แววตาของชายในชุดสูทเปลี่ยนไปทันทีจากเย็นชาเป็นวาวโรจน์ใบหน้าเกรงเครียดและน้ำเสียงเริ่มสั่นเล็กน้อยด้วยความโกรธเกรี้ยวที่ปะทุขึ้น คิดว่าแค่คนอย่างนายถอนตัวแล้วทุกอย่างจะหยุดได้งั้นเหรอเขาก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นหนึ่งก้าวดวงตาจ้องตรงราวกับจะเผาเรให้มอดไม่ต่อให้นายไม่ทำก็จะมีคนอื่นทำแทนอยู่ดี เรยืนนิ่งหัวใจเต้นแรงแต่สีหน้าไม่เปลี่ยนมือสองข้างกำแน่นอยู่ข้างลำตัว เป้าหมายต้องตายไม่ว่าจะด้วยมือใครชายในชุดสูทกล่าวด้วยเสียงแหบต่ำและถ้านายคิดจะขวางก็อย่าโทษว่าเราไม่เตือน สายตาของทั้งสองสบกันกลางเสียงฝนที่ร่วงหล่นไม่หยุดราวกับเป็นพยานเงียบให้กับความตึงเครียดที่ก่อตัวขึ้น เรหันหลังกลับเสียงฝีเท้ากระทบพื้นเปียกดังก้องในความเงียบทุกย่างก้าวของเขาหนักแน่นขึ้นเรื่อยๆเหมือนแบกทั้งอดีตและความกลัวเอาไว้บนไหล่ ฝนยังคงตกไม่หยุดละอองน้ำซึมผ่านขอบเสื้อคลุมเย็นเฉียบแต่ไม่อาจดับไฟที่ลุกไหม้อยู่ในใจเขาได้อีกต่อไป ฝนยังไม่หยุดตกแม้จะล่วงเข้าสู่กลางดึกเสียงน้ำไหลลงรางน้ำดังราวกับเสียงจากอดีตที่ไม่ยอมเงียบหายละอองฝนซัดสาดกระจกหน้าต่างเป็นจังหวะคล้ายเสียงหัวใจที่เต้นกระหน่ำอย่างไร้ทิศทางเรนั่งอยู่ในห้ององค์พักเก่าๆชั้นบนสุดของตึกห้องแถวที่หลบสายตาผู้คนตึกที่ไม่มีใครรู้ว่าเขาอาศัยอยู่และไม่มีใครตามรอยเขามาถึงได้ แสงไฟนีออนจากถนนลอดผ่านผ้าม่านผืนเก่าทาบเงาเป็นลายริ้วบนพื้นไม้ผุเก่าบรรยากาศอึมครึมรอบตัวราวกับสะท้อนสภาพภายในใจเขาเหนื่อยล้าอึดอัดและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ไม่เคยเยียวยา เขานั่งอยู่ที่ปลายเตียงใบหน้าเคร่งเครียดหัวใจยังเต้นแรงจากการเผชิญหน้าก่อนหน้านี้เสียงคำขู่ของชายในชุดสูทยังคงก้องอยู่ในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ต่อให้นายไม่ทำก็จะมีคนอื่นทำแทนอยู่ดี เรกำมือแน่นความลังเลที่เคยมีเริ่มหายไปทีละน้อยถูกแทนที่ด้วยบางอย่างที่แข็งแกร่งกว่าความกลัวที่จะสูญเสียอีกครั้งและความโกรธที่หัวใจของเขาถูกลากกลับเข้าไปในสงครามที่เขาไม่เคยอยากเป็นส่วนหนึ่ง เขาเคยสูญเสียอาคิระไปแล้วครั้งหนึ่งและเขารู้ดีว่าความว่างเปล่าหลังจากนั้นมันกัดกินหัวใจขนาดไหน มือของเขาเอื้อมไปหยิบแฟ้มดำที่เขาโยนทิ้งไว้ข้างเตียงเปิดดูข้อมูลเดิมอีกครั้งแต่ครั้งนี้สายตาเขาเปลี่ยนไปมันไม่ใช่สายตาของนักฆ่าแต่คือสายตาของคนที่พร้อมจะลุกขึ้นปกป้องสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต เขาจดจำทุกเส้นทางที่อาคิระใช้เดินทางสถานที่ที่ไปเป็นประจำแม้แต่เวลาที่อีกฝ่ายชอบไปซื้อกาแฟร้านเดิมที่หัวมุมถนนเขาไล่ดูทุกอย่างด้วยใจที่เต้นระรัวเหมือนนาฬิกานับถอยหลัง ถ้าพวกมันลงมือเขาจะไม่มีทางหนีทันเสียงของเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่นเหมือนคำสาบาน เรลุกขึ้นคว้าเสื้อคลุมอีกตัวมาสวมอย่างรวดเร็วกระเป๋าใบเล็กที่บรรจุมีดพับโทรศัพท์เข้ารหัสและปืนพกถูกจัดอย่างเป็นระเบียบเหมือนเตรียมพร้อมไปรบ เขาหยุดยืนหน้ากระจกเงาเล็กๆบนโต๊ะใบหน้าของเขาภายใต้แสงไฟซีดเซียวร่องรอยความเหนื่อยล้าปรากฏชัดแต่แววตาคู่นั้นกลับแน่วแน่ร้อนแรงและเต็มไปด้วยความหมาย ครั้งนี้ฉันจะปกป้องนายเองเสียงนั้นเป็นเหมือนคำมั่นสัญญาไม่ใช่กับใครอื่นแต่กับหัวใจของตัวเอง เขาเปิดประตูห้องเดินลงบันไดที่ส่งเสียงเอียดอาร์ตในยามเงียบงันสู่ยามค่ำคืนที่มืดมิดและเปียกชื้นสายฝนกระเซ็นเข้าหน้าเขาอีกครั้งแต่เรไม่ปัดไม่หลบราวกับมันคือการชำระล้างสิ่งที่เขาปล่อยผ่านมานาน ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใครไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังจะทำอะไรไม่มีใครรู้ว่าในเงามืดของเมืองที่หมุนไปอย่างไร้เสียงชายคนหนึ่งกำลังเดินออกไปเพื่อปกป้องรักแรกที่เขาเคยทอดทิ้ง แต่เรรู้ดี เขาเคยหนีจากความรักมาแล้วครั้งหนึ่งและเขาจะไม่ยอมเสียมันไปอีกเป็นครั้งที่สองไม่ว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตหรือความเป็นตัวตนของเขาก็ตาม แสงไฟสลัวจากเสาไฟริมถนนสะท้อนบนผิวถนนเปียกชื้นน้ำฝนขังเป็นแอ่งตื้นสะท้อนภาพตึกสูงที่เงียบงันยามค่ำคืนเรยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามอาคารสำนักงานของกลุ่มทุนโทซากะเปลวไฟจากปลายบุหรี่ที่ดับไปนานแล้วยังอุ่นอยู่ในฝ่ามือร่มสีดำในมือเขาถูกกางไว้เหนือศีรษะแต่ลมหอบสุดท้ายก็ยังพัดละอองน้ำมาเกาะขอบเสื้อคลุม ฝนเริ่มซาเหลือเพียงละอองบางเท่าที่ล่องลอยในอากาศเหมือนหมอกแห่งความลังเลสุดท้ายที่เขากำลังก้าวข้ามชั่วขณะนั้นเองความรู้สึกที่กดทับอยู่ในอกมาหลายวันเหมือนจะปะทุออกมาในความเงียบ ในมือเขาถือร่มเรียบสีดำดวงตาจับจ้องไปยังประตูทางเข้าสำนักงานชั้นล่างซึ่งยังคงเปิดไฟแม้จะเลยเวลาทำงานไปแล้วก็ตามเขารู้ดีว่าอาคิระยังอยู่ในนั้นเหมือนทุกคืนที่มีประชุมใหญ่ของกลุ่มทุนตรงเวลาเป็นระบบและไม่เคยปล่อยให้งานหลุดมือ เรสูดลมหายใจเข้าลึกยืนนิ่งอยู่อีกสองวินาทีเพื่อยืนยันกับตัวเองว่าสิ่งที่กำลังจะทำนั้นถูกต้องแล้วจึงข้ามถนนไปโดยไร้ความลังเลเสียงฝีเท้ากระทบพื้นเปียกดังแน่นมั่นคงในยามดึกที่ไร้ผู้คน เขาเดินตรงไปยังประตูเคลื่อนตัวอย่างแนบเนียนผ่านรปภที่กำลังก้มมองโทรศัพท์ด้วยท่าทีมั่นใจและเฉยชาราวกับเป็นผู้บริหารอาวุโสเขาแสดงบัตรปลอมที่เขาสร้างไว้ตั้งแต่ยังอยู่ในวงการมืออาชีพไม่เคยประมาทกับรายละเอียดโดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวข้องกับคนที่เขายังไม่เคยลืม ลิฟต์เปิดออกในชั้นสูงสุดกลิ่นเครื่องปรับอากาศผสมกลิ่นกาแฟจางๆลอยมาตามลมบรรยากาศออฟฟิศของผู้บริหารใหญ่เงียบสงบเกินคาดแสงไฟในโถงทางเดินเปิดแค่ครึ่งเดียวทำให้แสงและเงาเล่นล้อกันบนผนังอย่างน่าอึดอัด เรหยุดหน้าประตูกระจกบานใหญ่ที่มีชื่ออากิระโทซากะติดอยู่ตรงป้ายทองเล็กๆดวงตาของเขามองชื่อที่เคยเป็นแค่ตัวอักษรบนกระดาษแต่ตอนนี้กลับหนักอึ้งราวกับสลักอยู่ในหัวใจเขายกมือขึ้นช้าๆปลายนิ้วแตะบานประตูอย่างแผ่วเบาก่อนจะกำหมัดแน่นเพื่อกลั้นมือไม่ให้สั่น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงเสียงของมันในหูตัวเอง ภาพเก่าไหลย้อนกลับมารอยยิ้มของอาคิระในสนามบาสตอนมัธยมกลิ่นแชมพูจากเส้นผมหลังฝนตกเสียงหัวเราะที่เคยทำให้เขาเผลอยิ้มได้ทุกครั้งและประโยคสุดท้ายที่เขาทิ้งไว้โดยไม่ตอบอะไรเลย อยู่กับฉันอีกหน่อยได้ไหม เขาเคยหันหลังให้กับเสียงนั้นโดยไม่มีแม้แต่คำลา และตอนนี้เขากำลังจะเดินกลับเข้าไปในโลกของเสียงนั้นอีกครั้ง เรเคาะประตูสองครั้งเสียงเคาะหนักแน่นแต่ไม่ดังนัก ดังก้องในโถงทางเดินว่างเปล่าราวกับสะท้อนถึงสิ่งที่เขาไม่กล้าพูด เข้ามา เสียงของอาคิระดังลอดออกมาจากอีกฝั่งประโยคนั้นสั้นเรียบและเปี่ยมไปด้วยแรงดึงดูดที่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนดึงเรกลับมาสู่ความจริง เขาหมุนลูกบิดประตูช้าๆกลไกโลหะภายในส่งเสียงเบาๆก่อนที่บานประตูจะเปิดออกเผยให้เห็นห้องทำงานที่กว้างขวางและเป็นระเบียบกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆที่เขาคุ้นเคยยังคงล่องลอยอยู่ในอากาศ ชายหนุ่มในชุดสูทเข้ารูปกำลังนั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานแสงไฟจากโคมบนโต๊ะส่องให้เห็นเสี้ยวหน้าด้านข้างของเขาเส้นผมเรียบลื่นตกลงข้างแก้มอย่างมีแบบแผนดวงตาของเขากำลังจับจ้องอยู่บนเอกสารตรงหน้าริมฝีปากขยับอ่านเงียบๆไม่มีวี่แววว่าเขาจะรู้ว่าใครเป็นแขกในคืนนี้ เรก้าวเข้าไปในห้องช้าๆเสียงฝีเท้าของเขาแทบไม่ได้ยินแต่ความรู้สึกในอกกลับดังสนั่นเขาไม่พูดอะไรเพียงแค่ยืนมองเงาร่างนั้นอย่างเงียบงันราวกับกำลังซึมซับทุกลมหายใจทุกวินาทีที่หายไป อาคิระเงยหน้าขึ้น สายตาของทั้งสองสบกัน ดวงตาคู่นั้นยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยแม้แต่นิดเดียวและในชั่วขณะนั้นเวลาทั้งหมดก็เหมือนหยุดนิ่ง นาย เสียงของอาคิระเบากว่าที่เรเคยจำได้แต่ยังชัดเจนจนแทบสะกดลมหายใจราวกับคำเดียวสามารถกระตุกหัวใจให้สะดุ้งเขายังจำได้แม่นว่าครั้งสุดท้ายที่ได้ยินเสียงนี้คือวันสุดท้ายที่เขาหันหลังให้โดยไม่อธิบายอะไรเลย โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์คอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ